ใครเหนื่อยมันนี่คือเกาพี่น้องมันนี่อยู oh. really ่ข้อยู่หน้าคือเกามันนี่แซ่บรอดมันนี่เห็นยังกินมันนี่เห็นหลงงูเห็นหลงงูมันนี่เออเรื่โอ้คักแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นหลงงูมาใหม่ไหมมันนี่แกงแทบแทบมันนี่ถ้าสิมาแกงเห็นหลงงูเนี่ยตัวเกะไข่เลยพี่น้องเอ้ยตัวเป็นไข่หน่อยหน่อยเลยนี่โอ้มัอนี่ผลผลไข่ อคักแล้วพี่น้องแกงแซ่บๆมาเนี่แกงสักติ๋วเนาะสมสมเลดทำแหล่ขักแล้วทำแหล่มาเนี่ยโอ้แกงสับแซบแแด้วยทำแหล่เด้อย่าจะมาแกงแค่หลงงูพี่น้องมาเนี่ยบรรยากาศน่าสวยๆตอนเศร้าๆย่าจะไปลากเลยแกงเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิตีตามเจลก่อนแสบร้อนวันนี้บ๊อเพชรรลายเนาะพอดีงามเนาะก็แบบบ๊อเพชรร้ายเพร่ก็แบบพอดีมีรสชาติเนี่ยเนยโอ้แล้วแสบร้อนใส่เฮ็ดบ่ะนี่นี่เฮ็ดละงู บอแล้พี่น้องมือหนมือนึ่้เ็ตอามไปวนี่น้นี่ใ้ใช้ักติวนะนี่มันแบบว่าแซมือนี่นี่พี่น้องักติวสมๆมือนี่โอ้ขากลี กินกับนันลานเกือบเป็นง่วนเกือบเป็นง่วนพี่น้องปลาแดกพี่น้องใช่ายังบัเนี่ฮะใช่ปลาแดกใช่ปลาแดกบ่ข้าวบัวไส้กับปลาแดกเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บนี่ปลาแดกปุ้งรถต้มซุปผ้าท้องพี่น้องนี่มีฟ้าสีฟ้าสีบัวแล้วก็มีฟ้าสีแดงน้ำพี่น้องนี่ไปหมักตับนี่ฟ้าสีแดงแล้วก็บฟ้าสีเหลืองมีสาบฟ้าพี่น้อง แลกต้มซุกฟ้าทองสะอาดปลอดภัยผ่านโอเยาะนี่แซ่บมาหนี่ใครต้องการกัดห้ามาใสาน่นครับนีข่ขั้วได้พี่น้องตามตลาดสดหรือตมแมคโครพี่น้องหาซื้อได้ทั่วไปพี่น้องนี่ตามตลาดแซ่บเดรสิีซีมินีห้าซีอันฟ้าเหลืองพี่น้องใส่แกงนี่ใผ่มักต้มกัดฟ้าแดงเลยกัดฟ้าซีบบัวพี่นอ้องเลวแต่มักพี่น้องเอ้พวกนี้มัน,หนหจะกินแห้งแบบโอ้ต้มแซ่บนัวนองขึ้นดั่งหมดแหละไอ้ใส่อัน ผ้าเหลืองตัวนี้บูหอมเลยประเดี๋ยวคาประเดีย๋ยวบดได้เลยนี่นี่ประเดีเด๋ยวคาบดได้พพออแล้้วี่นงแซ่บมาเนี่ยพต้องการกะหาม,ม,า,มใาใส่ทอบงคูัอะไ้พี่นอ้องอย่าลืมนี่พี่นอ้องนี่ประเดี๋ยวผ้าท่องก้าป้าพี่นอ้องต้องก้าป้าสังเกตก้าป้านี่ใส่ยังกระได้พี่นอ้องพระตั้มกระแ่บนะตั้มทั่วกระแ่บนี่เอาแค่นี้ใส่ลงไปเลย

หอดเลยพี่น้องเอ้ยลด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 เนาะแก่บ่เอาไปเด้อบัวงั้นใส่เด้อแกไปอีกโอ้ขับนี่เนาะนี่กระ

แตใชปากเหาะามองตัน้ตาแตกอยากินน่ะนตาแตกคุณนเร็นมันแตใสปากหาะเอติบอะเงี้ยอ้เอะกินกมถั่วเติงเขาเบา hai cái nhà xuống này lấy mà mình mày, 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 mày sốt sốt nhạt chân à, ngọn xe khấu này đó hôm <laughs> <laughs>

นี่ตัวใครมั <Sustain able> นไม่เอาลือเขาไปคิดจะเรืองเราตัวกี่รียญครับแสบบเดีวตัวกี่เหรียญครับแอ หอบน่าเสพบอสได้อยู่มัいい้งอุ้ยตักกินหนูบนตรงครับเนี่ยทำแบบ น่าเสแบบชอบเสพแบบจิ้นแบบเสพแบบพี่น้องนี่แต่ใครมันแล้ว

โอ้สดนับมันหนีมีแห้งมีแห้งพี่น้องเลยอ้าวใส่เมีก้อนพี่น้องเดี๋ยวะจะค่อยกินต่อพี่น้องเลยไฟต้องการปลาแดกแซ่บๆมาใส่ตะขอบได้ครัวพี่น้องเนี่ปลาแดกปุ้งรดผ้าท้องพี่น้องก้าป้านี่พี่น้องเนี แซ่บไพ่ตั้กับแซ่บไพ่เห็ดกับแซ่บพี่น้องนี่เห็ดกินแซ่บแบบนี้ตั้สีน้ำสีเห็นยังกับแซ่บบดพี่น้องไหยห้ามใส่ใดพี่น้องตัมตลาดสดทั่วไปเลยกันตั้แม็กโครพี่น้องลาวเข้าเนี่ยกันายห้าซื้อใดพี่น้องตัมตลาดเศบหอมมะเร็ง ว่าเป็นเห็เุหงงงไหม